ครับสวัสดีสวัสดีครับพี่น้อง แตกสามนอยนะครับเมื่อวานนี้ลุงลงให้นะครับแนวทางฮานอยนะครับพี่น้อง ก็คงได้กันไปนะครับผู้ก็มาติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปด้วย ตามสูตรนะครับสูตรก็คือสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดนะครับจะเริ่มเข้าแล้วแตกสามนอยนะครับ <coughs> จะสามตัวแตกหรือไม่ ก็สำหรับวันนี้ ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทาง ฮานอยนะครับเมื่อวานนี้ก็แตกไปนะครับ ที่นอยพิเศษปกตินะครับและก็ วี ไอ พี นะครับ ก็แตกกันไปนะครับพี่น้องอ่าลุงก็ยุ่งนะครับทำงานนะครับก็ลงให้นะครับวันนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็จะลงหวยลาวนะครับให้ด้วยนะครับวันที่ยี่สิบสามนะครับพี่น้อง นี้วันที่ยี่สิบสองกคฮานอยนะครับ พรุ่งนี้ลาวนะครับ ก็น่าจะเป็น ตัวเลขน่าจะเป็นนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ แล้วก็ฮานอยเมื่อวานนะครับขอบพระคุณมากนะครับผู้คอมเมนต์เข้ามานะครับลงลงให้ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับความคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับก็ขอฝากพี่น้องไปด้วยสำหรับ แนวทางนะครับวันนี้จะเจอปู่สุขหรือไม่นะครับ ปู่สุขบอกฝันดีนะครับพี่น้อง ก็จะตามให้นะครับ จะได้ตัวเลขนะครับก็ขอฝากนะครับ เรื่องเล่า ลุงของเก่านะครับที่ช่อง กันด้วยนะครับพี่น้องขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน ก็มาติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ลุงของเก่าสามชัยก็ดีนะครับพี่น้อง ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ผู้ติดตาม ไปเข้ามานะครับสำหรับคำคอมเมนต์ดีๆนะครับ ให้ลุงสู้ๆนะครับสู้ต่ออยู่แล้วครับ จนกว่าชีวิตจะหาไม่นะครับพี่น้องขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน สำหรับหัวใหญ่หวยรัฐบาลนะครับ ฝากที่หยดน้ำตาเทียนนะครับย้อนคลิปดูนะครับพี่น้องดูไม่ทันนะครับ ขอฝากกันไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้ ก็สำหรับฮานอยวันนี้จะมีตัวไหนมั่งนะครับลุงขอทำสูตรแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวลงให้ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ อย่าข้ามโฆษณานะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ นะครับช่วงงานนะครับ หน้าตาลุงลังยังไม่ได้ผมเผ้าไม่ได้ตัดนะครับหนวดเขาเฟิร์ม นะครับไม่เป็นไร สำหรับ คนหน้าตาขี้เหร่ก็อย่างนี้แหละพี่น้องก็ฝากกันไว้ไม่ได้รอไม่ได้เหลานะครับ เราไม่ใช่ไม้ไผ่นะครับพอที่จะเหลาได้ <coughs> ดูกันไว้รู้ไว้ใช่ว่านะครับพี่น้องก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คนเราไม่ได้อยู่ที่หน้าตานะครับ อยู่ที่จิตใจจะดีหรือไม่แค่นั้นเองความรู้สึก แต่ละเช้าแต่ละวันนะครับคนเราต้องดิ้นรนพี่น้อง ขนขวยนะครับชีวิต เกิดมาแล้วต้องสู้นะครับ ขออย่างเดียวก็อย่านอนตื่นสายก็แล้วกันนะครับอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อย <coughs> อย่าคอยวาสนา รู้ไว้ใช่ว่าลุงของเก่านะครับขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน คนเรามันไม่มีดีอยู่ที่ไหนล่ะครับมีดีอยู่ที่ตัวเราเองนะครับพี่น้อง ก็ขอฝากกันไว้ด้วย ผู้เข้ามาติดตามนะครับ ให้ความสุขความเจริญกับพี่น้องก็แล้วกัน จงมีแก่พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับผู้ติดตามลุงนะครับ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังเมธัมมังเมสังฆังเมพุทธังล้อมธัมมังล้อมสังฆังล้อม โอมหานชาลิติอิติอรหังจักขุพันธังนะชาลิติ สมนามหาสมนามนุสสุทธิมากัจจยะกัจจาหิอิติสาวาละอุมะอุมะนะมะออุอิสาวาละอุมะนะชาลิติเอหิมะมะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามลุงนะครับขอให้พี่น้องจงโชคดีสำหรับวันนี้ หวยรายวันนะครับฮานอยวันนี้นะครับลุงลงให้แล้วก็หวยลาวพรุ่งนี้นะครับหวยใหญ่ก็ตามติดกันไปนะครับย้อนคลิปกันดูถ้าดูไม่ทันนะครับพี่น้องขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผู้ติดตามกดไลค์กดแชร์อย่าข้ามโฆษณานะครับ ขอขอบคุณสำหรับคำคอมเมนต์ดีๆนะครับสาธุสาธุสาธุขอให้พี่น้องจงโชคดีก็แล้วกันนะครับ ก็ตัวเลขที่น่าจะเป็นสำหรับวันนี้ลุงลงให้นะครับสำหรับฮานอยนะครับ จะสามตัวแตกหรือไม่นะครับเมื่อวานนี้ก็เข้าไปที่ ทั้งสามหน่อยนะครับพี่น้องอ่าไม่เชื่อ <coughs> ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับย้อนคลิปดูกันได้นะครับ ก็ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับขอพี่น้องรวยรวยรวยก็แล้วกันนะครับสำหรับหวยลาวนะครับ ก็เข้าไปนะครับงวดที่แล้วเจ็ดสี่สี่เจ็ดนะครับเข้าสี่เจ็ดนะครับ เข้าล่างนะครับไม่ได้เข้าบนนะครับ วันนี้จะไปต่อได้หรือไม่สำหรับวันพรุ่งนี้หวยลาววันจันทร์นะครับขอฝากวัน พฤหัสนะครับขอฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับหน้าตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับที่แปดแปดหกนะครับน่าจะตองหน้าหรือตองหลังนะครับแปดหกหก หกสี่สองนะครับ สองสี่หกนะครับตัววิ่งตัวโลดคือแปดหกสี่จับคู่เด็ดไปเลยนะครับ ภายในสามตัวนี้จะแตกหรือไม่นะครับจับคู่วนนะครับ ก็มีศูนย์นะครับ ตัวเลขน่าจะเป็นนะครับกับตัวที่หกศูนย์ศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์สี่ แล้วก็ เลขตองก็มีแปดแปดหกหกนะครับพี่น้องสี่สองสองสี่ หกสองสองหกหกสี่สี่หกหกแปดแปดหกนะครับสรุปเน้นให้แนวทางนะครับพี่น้อง ก็สลับหวยลาววันนี้นะครับก็มีป่ามานี้ฮานอยวันนี้ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทาง <coughs> วันที่ยี่สิบ สองนะครับพี่น้องก็ฝากไว้ด้วย ตัววิ่งตัวโลดได้จะเป็นที่หกศูนย์สี่นะครับพี่น้องจับคู่เด็ดไปเลยนะครับจอเด็ดเน้นให้ สามตัวแตกฟันธงสามเม็ดนะครับ สี่หกห้าเก้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งศูนย์พี่น้องสามนอยนะครับรูดเลยวันนี้ <coughs> น่าจะแตกสามตัวนะครับ มาที่หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับกลับตัวด้วยนะครับสี่ห้าห้าสี่แปดเก้าเก้าแปดห้าหกหกห้าสูตรก็คือสูตรนะครับพี่น้อง สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับศูนย์เก้าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หกหกศูนย์น่าจะแตกที่สามนอยนะครับเน้นให้ วี ไอ พี วันนี้ศูนย์น่าจะมาปกตินะครับ หกหนึ่งสี่ห้าน่าจะเป็นพิเศษนะครับพี่น้อง ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านจอเด่นเน้นให้ แปดเก้าเก้าอ่าแปดเก้าเก้าแปดห้าหกหกห้าสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ฟังไม่ทัน ก็ดูท้ายคลิปนะครับพี่น้องขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้เข้ามาติดตามลุงนะครับขอพี่น้องจงโชคดีสำหรับวันนี้ เดี๋ยวหวยใหญ่ก็จะไปตามฝันลุงบันแล้วก็ ก็ลงให้นะครับประมาณอีกสองวันนะครับ อาจจะเป็นวันที่ยี่สิบห้านะครับ ก็หลังหวยลาวออกนะครับพี่น้องจะได้ดูกันว่าจะ ตรงกันหรือไม่ก็หยดน้ำตาเทียนนะครับงวดนี้ได้เด็ดๆนะครับพี่น้องปู่ให้มา ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไปด้วยนะครับ ลุงนำมาเสนอและลงให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ แต่ละคลิปนะครับพี่น้อง ก็ไม่มีอะไรนะครับด้วย คนเราเกิดมานะครับด้วยความซื่อนะครับ ก็พูดกันแบบง่ายๆนะครับ ลุงมีแต่ให้นะครับแนวทาง ขอบพระคุณนะครับผู้ที่คอมเมนต์มาคำดีๆนะครับถึงลงไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้พี่น้องได้ก็แล้วกันนะครับ คงโชคดีทุกท่านทุกคน ก็สลับหวยลาวและฮานอยวันนี้ ก็ลุงลงให้นะครับแนวทางวันนี้ ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็มีประมาณนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับฮานอยนะครับ สำหรับท้ายคลิปนี้นะครับขอให้พี่น้องจงโชคดีนะครับเจ็บหน้าจอนะครับ ไปหาซื้อกันเองไม่สนับสนุนในเล่นการพนันนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับพี่น้อง แคปหน้าจอได้แคปทันแคปเอานะครับพี่น้อง ขอพี่น้องจงโชคดีนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลงให้หวยลาววันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ก็ตัวเลขน่าจะเป็นน่าจะแตกนะครับสามนอยเอ่อ หวยลาวนะครับและสามนอยวันนี้ ลุงลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณกัน ในการรับชมนะครับ ทำดีไว้ไม่เสียหลายนะครับแบ่งปันนะครับพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณกันในการรับชมก็แล้วกันนะครับสำหรับท้ายคลิปนะครับลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทาง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับลุงของเก่าก็ดีนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คอมเมนต์มานะครับอะไรยังไงนะครับลุงไม่รู้นะครับถ้าพี่น้องไม่บอกมานะครับ แอดไลน์ไม่ได้ก็ ประมาณนี้นะครับเพราะทำงานนะครับยุ่งกับงานนะครับพี่น้อง ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไปด้วยนะที่นี้นะครับ ก็ลงลงให้เพื่อเป็นแนวทางกันแล้วขอให้พี่น้องจงโชคดีก็แล้วกันนะครับสำหรับท้ายคลิปนี้ ลุงก็ไม่มีอะไรนะครับขอฝากพี่น้องนะครับ อย่าได้งมงายนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดอยู่แล้วนะครับขอให้พี่น้องจงโชคดีนะครับสำหรับท้ายคลิปนี้ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไปด้วยนะครับ ทำดีไว้ไม่เสียหลายนะครับขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะจาริติเอหิมะมะอุมะโอมะโอมะสาธุ